เนวข้อสอบคณิตประยุกต์ข้อที่ 36 จงหาผลบวกของกำลังสองของทุกคำตอบของ x ยกกำลัง 256 ลบด้วย 256 ยกกำลัง 32 เท่ากับ 0 ขั้นตอนแรกเลยก็คือ ย้ายลบ 256 ยกกำลัง 32 นะครับ ไปด้านขวามือ x ยกกำลัง 256 จะมีค่าเท่ากับ เครื่องหมายลบเวลาถูกย้ายข้างไปก็จะกลายเป็นเครื่องหมายบวก ก็จะได้เป็น 256 ยกกำลัง 32 x ยกกำลัง 256 จะมีค่าเท่ากับ 256 เนี่ย เราทำเป็นหาร 2 ได้นะครับ 2 ยกกำลังอะไรครับ ได้ 256 2 ยกกำลัง 8 นั่นเอง อย่าลืมนะครับว่าด้านบนมีเลข 32 ด้วย 8 เอาไปคูณกับ 32 ต่อครับ x ยกกำลัง 256 จะมีค่าเท่ากับ 2 ยกกำลัง 8 คูณ 32 นะครับ ก็จะได้ 256 256 เป็นเลขยกกำลังเหมือนกันทั้งคู่เลย ทั้งซ้ายและขวา เราก็สามารถตอบได้แล้วนะครับว่าค่าของ x จะมีค่าเท่ากับ 2 ถ้าแค่ 2 ตัวเดียวผิดนะครับ ต้องมีลบ 2 ด้วย ทำไมมีลบ 2 ด้วยล่ะ เพราะว่านึกตามนะครับ 1 กำลังเลขคู่นะครับ จะมีค่าเป็น 1 แล้วลบ 1 กำลัง 2 ลบ 1 กำลัง 2 ก็มีค่าเป็น 1 หลักการเดียวกันเลยครับ x ยกกำลัง 256 256 เป็นเลขคู่ การที่มันยกกำลังเลขคู่คำตอบต้องมี 2 คำตอบครับคำตอบที่เป็นบวกและคำตอบที่เป็นลบ นี่ก็คือที่มาที่ไปว่าทำไมต้องมี 2 แล้วก็ลบ 2 ด้วย โจทย์ต้องการจะรู้ว่าผลบวกกำลังสองของทุกคำตอบครับคำตอบเรามีอยู่ 2 คำตอบ คำตอบที่เป็น 2 กับลบ 2 นำคำตอบมายกกำลังสองแล้วบวกกันครับ ผลบวกกำลังสองก็คือ 2 ยกกำลังสองบวกกับลบ 2 ยกกำลังสอง 2 กำลังสองเป็น 4 บวกกับลบ 2 กำลังสองเป็น 4 4 บวก 4 ได้ 8 ครับ ข้อนี้ก็เลยตอบข้อที่ 4 นั่นเอง ถ้าหากว่าน้องๆได้รับฟังกันจนมาถึงตอนนี้ ผู้สอนก็รู้สึกดีใจเป็นอย่างยิ่งเลยครับ ที่เราได้มีการเรียนรู้ไปพร้อมๆกัน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ